สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ วันเสาร์ที่มีแสงแดดส่องมาอย่างทั่วถึงรอบๆบ้านของเรา ในฟาร์มเต็มไปด้วยแสงแดดอันอบอุ่น มองไปบนท้องฟ้า เมฆสีขาวๆ เต็มเกลื่อนไปหมด วันนี้ดูสดใสเป็นพิเศษ แต่เมื่อช่วงบ่ายมาถึง ลมก็เริ่มแรงขึ้น ลมพัดอย่างมากมาย ต้นไม้พากันสั่นคลอนและโยกไปมาจนน่ากลัว ที่ดงต้นสนใกล้บ้าน ก็เช่นกัน ต้นสนสูงตระหง่าน ถูกลมกระโชก พัดกันเกลียวกราวจนน่ากลัวว่าจะร่วงมาแต่เพียงข้ามคืน เช้าวันอาทิตย์สิ่งที่เห็นกลับเป็นแบบนี้ หิมะลงขาวเต็มไปหมด รอบๆบ้านของเรา ที่บ้านในฟาร์มของเรากลับกลายเป็นพื้นที่สีขาวอีกครั้งหนึ่ง หิมะที่เมืองนี้ไม่ได้มาทุกวัน แต่จะมาเป็นช่วงบางวันในฤดูหนาว แต่ทุกๆวันจะหนาวเหน็บเช่นเคย ขึ้นอยู่กับว่าหิมะจะมาหรือไม่ เท่านั้นเอง แต่อากาศโดยรวมแล้วหนาวและติดลบทุกวันวันนี้เราต้องออกเดินทางไปซื้อของเข้าบ้านเหมือนเช่นเคย เราไปที่ Grocery Store ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าที่เดียวที่ขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการ และสิ่งที่สำคัญก็คือบรรดาอาหารที่เราจะต้องซื้อมากักตุนไว้เป็นรายสัปดาห์ เพราะบ้านของเราอยู่ห่างจากตัวเมืองพอสมควร ฉะนั้นเราจึงเดินทางได้เพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แถวบ้านเราไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่น เมื่ออยากจะกินอะไร เราก็ไม่สามารถจะเปิดประตูบ้านและเดินออกไปซื้อได้ เมืองในชนบทของเราค่อนข้างเงียบเหงา ร้านค้า ร้านอาหารค่อนข้างจะหายาก จะมี store อยู่ตามมุมถนนบ้าง แต่ก็หายากและน้อยเต็มทน เพราะฉะนั้นเมื่อหน้าหนาว โอกาสที่เราจะออกนอกบ้านจึงค่อนข้างจะน้อยเหลือเกิน ไม่ว่าจะไปทำงาน เราก็ไม่ไป เพราะอากาศหนาวจะทำให้เราไม่สบาย และที่สำคัญ งานที่เราทำมันเป็นงานของเราเอง และลูกค้าของเราก็รับทราบ และก็ยินดีที่จะคอย หากเขามีงานที่จะให้เราไปบริการเขา เขายินดีที่จะรอจนถึงวันที่อากาศอบอุ่น เราออกเดินทางกันเพื่อไปห้างสรรพสินค้าหรือ Grocery Store บริเวณรอบๆทางระหว่างทางเต็มไปด้วยหิมะขาว มันช่างเหน็บหนาวเหลือเกิน เราเห็นคอกของแพะและแกะ พวกเขาก็ยังอยู่ในคอกเล็กๆของเขาที่ริมถนน แต่วันนี้เขายืนอยู่บนหิมะ แล้วก็แลเล็มต้นหญ้าที่อยู่ใต้หิมะกิน เขาจะหนาวหรือเปล่าเนาะ เราก็ไม่แน่ใจ แต่มันคือชีวิตของเขาแหละ ที่เขาเคยชินอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ระหว่างทาง สายน้ำเล็กๆ ก็คงจะเยือกเย็นและก็เต็มไปด้วยน้ำแข็งที่เป็นฝาอยู่ แต่บางส่วนน้ำก็ยังไหลได้ตามปกติ เป็นสายธารเล็กๆที่ที่คนที่นี่เรียกกันว่ากรีก ก่อนไป grocery เราก็ไปแวะอาหารร้านอาหารแห่งหนึ่ง ที่เรียกว่า Cracker Barrel เราเคยมาทานที่นี่บ่อยๆ ร้านอาหารร้านนี้อาหารอร่อยและก็ตกแต่งด้วยบรรยากาศแบบธรรมชาติและเป็นแบบโบราณ เขาจะมีข้าวของต่างๆที่ใช้ในสมัยโบราณ ไม่ว่าจะของจำเป็นที่ใช้ในฟาร์มในบ้านเรือน มาแขวนไว้ให้เราได้ชื่นชมความเป็นเอกลักษณ์โบราณของคนในอเมริกา ตกลงที่จะมากินอาหารกันก่อนที่จะไป grocery store เพราะไม่งั้นเราคงจะหยิบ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 ทุกอย่าง และมันเกิดจากความหิวของเรานั่นเอง เราก็เลยไปทานอาหารให้เรียบร้อยก่อนที่จะไป grocery store เมื่อไปถึงหน้า grocery store เราได้พบนกที่เรียกว่า seagull หรือนกนางนวลจำนวนมากมายบินกันอยู่ เป็นจำนวนร้อยจำนวนพันตัว ซึ่งปกติที่บ้านเราในประเทศไทย เราจะเห็นนกเฉพาะนกชนิดนี้เฉพาะที่ในทะเลหรือริมทะเลที่เขากำลังส่องหาปลาในทะเลกินกันอยู่ แต่ที่หน้าห้างสรรพสินค้าที่นี่หรือที่ grocery store แห่งนี้ไม่มีแม้แต่บ่อน้ำเล็กๆให้พวกเขามาวน สงสัยเหมือนกันนะว่าพวกเขามาทำอะไรกันที่นี่ นกนางนวลพากันบินโฉบไปมาและส่งเสียงร้อง ทำให้นึกถึงบรรยากาศที่ทะเลไม่น้อยทีเดียว เมื่อหิมะไม่ได้มาหลายวัน มาวันนี้เขาก็เลยตกซะเต็มที่ ตกเต็มยอดหญ้ายอดไม้ไปหมด แต่พอกลางวันพยากรณ์แจ้งว่าแดดจะออกมาอีก เราจะมาดูกันว่าเดี๋ยวกลางวันถ้าแดดมาหิมะจะละลายไปหมดไหม ความเหน็บหนาวของที่นี่ในฤดูหนาวก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ หิมะมาบ้าง น้อยมาก มากบ้าง แล้วแต่โอกาส เสร็จแล้วก็จะหายไปเมื่อแดดส่อง แล้วก็จะหายไปอยู่ประมาณ สาม วัน สี่ วัน ห้า วัน หรือ หนึ่ง สัปดาห์ แล้วก็จะกลับมาอีก ตอนนี้เริ่มใกล้เข้าสู่ฤดูสปริงเต็มที่แล้ว เพราะสปริงจะตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเดือนเดือนมีนาคม เราคงจะได้ได้รับอากาศอันอบอุ่น และเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกอีกครั้งหนึ่ง เราอยากจะปลูกต้นผักต้นต้นไม้ต้นไร่ของเรา และกลับมาดูกันว่าต้นไม้ที่มันตายไปเพราะอากาศอันหนาวเย็นจะงอกขึ้นมาให้เราได้ชื่นชมอีกต่อไปไหม